สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ที่เครื่องใหญ่นะทีนี้ผมก็ลงเกมนะฮะผ่าน แฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเสียบเข้าตัวนี้นะครับ ก็คือ PS4 นะ เสียบเข้าไป ปุ๊บปุ๊บโอเค อันนี้ผมจับตั้งไว้นะ ตัวนี้เป็น PS4 Slim นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บอุ้ย แล้วทีนี้เราก็ ไปที่ หนึ่งแล้วก็ไปที่ ตั้งค่า อ้าวกดผิดไปที่ตั้งค่า ไปตั้งค่าไปที่ Golden นะ อันนี้คือผมไปดูเกมที่ผมลงไว้ นี่เกมผมลงมาแล้วนะ2เกมนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู อันนี้ก็ติดตั้งเลยนะครับกำลังติดตั้งอยู่ อันนี้ก็ น่าจะเป็น PSP นะครับ ตัวนี้คือเราลง PSP ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลง Play 2นะครับ ในเครื่องนี้นะครับ ส่วน Play 3ผมจะเล่น God of War Ascension นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอขาฐานมานะครับ แล้วก็โหลดเกม Nintendo Switch อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี ที่มีอยู่ตอนนี้มี Play 3มี Play 4แล้วก็ Nintendo Switch นะครับ แล้วก็คอม1ตัว แล้วก็เล่นเกมได้ โอ้โหบานเลยเกม ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ตอนนี้ก็คือโหลดไว้ในที่นี้คือ ตอนที่ผมเปิดเครื่อง Play 3ไว้นะ เห็นไฟเขียวๆอยู่นี่คือเล่นเกมTekken Tag Tournament 2 นะครับ แล้วก็อันนี้กำลังติดตั้งเกมของPSP เนี่ยที่ไวๆอยู่นี่น่าจะเป็น PSP อะ ไฟล์ของ PSP แน่ๆเลย เดี๋ยวผมรอดูก่อน จอยตอนนี้ก็มีจอยของเนี่ย อันนี้เป็นจอย Gen 2 นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าติดตั้งแล้วจะเล่นได้หรือเปล่านะ เรียบร้อย เป็นอะไรเอ่ย เป็นเกมอะไรเอ่ย เข้าไปดูแป๊บนึง อันนี้เป็น โอ้ เป็น PS2 นะครับ War of the Monster นะ มาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เข้าไปตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ Golden นะครับ ผมไม่ได้ทำปกนะ แต่ว่าคือเราจำชื่อเกมได้นะ อันนี้ก็เป็นเกม โอ้โห ไวมากอันนี้ อันนี้น่าจะเป็น PSP แน่ๆเลย ซึ่ง PSP ผมโหลด Tekken 6 ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะแปลงไฟล์เป็นปังย่าไว้เล่นบนเครื่องนี้อีกนะ พาเขาไปดู ไวมากเลย เสร็จแล้วนะครับ ปัง น่าจะเป็น Tekken 6 แน่ๆเลยเมื่อกี้ นี่ PSP นะครับ เรามี PSP เห็นไหม มี PSP กับ Play 2 นะครับ ผมไม่ได้ทำปกนะ แต่เราไปดูPlay 2นี่ Play 2เรามาแล้ว Play 2เห็น Play 2ป่ะ นี่แล้วเข้าแล้ว Play 2นะนี่มาแล้ว Play 2เราเล่นเอา Play 4เล่น Play 2นะครับ มาแล้วนี่ภาพสวย เล่นได้ปะ น่าจะเล่นได้นะ โอ้โหเหลือๆ โอเค โอ้โห ภาพสวยมาก เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค เล่นได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีมันนีเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นบ้าง PSP เราดู PSP บ้างนะ PSP ก็เกม นี้ PSP มาแล้วเห็นปะใครเห็น PSP บ้าง PSP มาแล้ว มันบอกว่า select start อยู่ตรงนั้นที่เดียวกันเนี่ยคนละฝั่ง โอเค กด start เพื่อเริ่มเล่น โอเค แล้วกด start เพื่อเริ่มเล่นแล้วนะ ที่เคน กด O นี่มาแล้ว PSP ก็มา PSP ก็มาแล้วนะ เห็นปะสว่าง โอ้โห PSP ก็มา โอเค ประมาณนี้ แค่นี้ happy แล้วนะครับ